สวัสดีค่ะเด็กๆคะวันนี้คุณครูทับทิมก็จะมาสอนเรื่องของการทำหนังสือเล่มเล็กนะคะ ซึ่งกระบวนการวันนี้จะเป็นเทคนิคของการทำตัวอักษรให้สวยงามค่ะ หลังจากที่นักเรียนนะคะ ผ่านเข้าโครงการแต่งเรื่องแล้วนะคะ นักเรียนก็ต้องแบ่งนะเนื้อเรื่องเป็นหน้าๆเป็นตอนๆ แล้วก็ลงไปสู่ กระดาษ100 ปอนด์ซึ่งก่อนที่จะเขียนคุณจะต้องร่างภาพและร่างตัวอักษรก่อน ถึงแม้ว่าเรื่องคุณจะสนุกสนานหรือมีภาพที่สวยงามนะแต่ถ้าตัวอักษรไม่สวยงาม เนื้อเรื่องของเราก็ไม่น่าอ่านค่ะ ดังนั้นวันนี้เราจะมาดูเทคนิคการเขียนตัวอักษรที่สวยงามค่ะ ประการแรกนะคะ วาง กระดาษ100 ปอนด์ของคุณนะ ขนานกับตัวเองนะคะ ขนานนะคะ อย่าให้กระดาษเอียงเด็ดขาด ถ้ากระดาษเอียงนั้นหมายความว่า เด็กๆมีสิทธิ์ที่จะเขียนตัวหนังสือเอียงนะถ้ากระดาษตรงและขนานกับตัวเองแบบนี้ นักเรียนก็จะมีลายเส้นที่ตรงค่ะ ประการที่2ค่ะ จับปากกานะคะ ปากกาเนี่ยครูให้คุณเลือกอยู่3แบบ นะคะ ตอนแรกคือจะมี 0.5 0.7 และก็ 1 ค่ะ แต่ในการเขียนตัวอักษรนะคะ ให้เลือกขนาด 0.5 นะคะ เราเลือกขนาดเล็กสุดเพื่อให้ นะตัวอักษรมีความคมที่สุด แล้วกรุณาเลือกปากกาที่ยี่ห้อดีขึ้นมานิดนึงนะคะ เพราะอะไร เพราะเราจะได้เส้นหมึกที่สม่ำเสมอ และก็มีเส้นที่มีความมั่นคงและสวยงาม แต่ถ้าเราไปเลือกปากกาที่ด้ามเขียนไม่ดี หมึกออกไม่สม่ำเสมอ ก็จะทำให้เส้นเราไม่คมและก็ไม่สวยงาม งั้นการเลือกปากกามีส่วนสำคัญนะคะในการตัดเส้นตัวอักษรค่ะ มาดูค่ะ เมื่อเราได้ปากกาแล้วนะคะ และก็วางนะดินวาง กระดาษ ขนานกับตัวเองแล้ว นะจัดท่าวางนะคะ จัดท่าวางในการเขียนนะคะ โดย นะปากกาของคุณก็พยายามตั้งตรงนะเพื่อให้ขนานกับกระดาษเช่นเดียวกัน นะคะทีนี้ก็ลงเส้น เพราะว่าเราร่างไว้แล้ว เราก็ลงเส้นนะคะ การเขียนนะคะ ดูค่ะ สังเกตนะคะ ปากกาพยายามจัดตั้งตรงชันนะคะ ให้ขนานกับกระดาษให้มากที่สุด เพราะถ้ามันขนานเมื่อไหร่ นะหมายความว่าเราก็จะได้เส้นที่มีความตรงมากเท่านั้น นะ ค่ะ นี่คือเส้นตรงนะคะ คืออักษรไทยจะมีส่วนของเส้นตรงทุกตัวนะคะ ถ้ามีส่วนของเส้นตรงที่ชัดเจน ตรงจริงๆ มันก็จะมีความเป็นระเบียบเรียบร้อยได้สวยงาม แต่ถ้าเส้นตรงแล้วไม่เป็นเส้นตรง ก็จะไม่มีความสวยงาม นะจะเห็นว่าเขาจับปากกาตรงนะคะ และก็ขนานกับลำตัว ประการที่2การทำหัวอักษรไทย หัวต้องมีขนาดเท่าๆกันนะคะ ต้องมีขนาดเท่าๆกัน นี่ประการที่2เทคนิคที่2นะคะ เทคนิคที่3สังเกตค่ะ ในการเขียนตัวอักษรแต่ละตัวช่องระยะห่างหรือช่องไฟของตัวอักษรจะมีขนาดเท่าๆกัน นะคะ นี่เทคนิคที่3นะคะ เทคนิคที่3ก็คือนะ จะต้องเขียนนะคะ ให้ใจเย็นๆ รอให้หมึกซึม ให้ทั่วๆก่อน ถ้าคุณไปเร็วหมึกจะซึมไม่ทันใจคุณ แล้วก็เส้นของสี เส้นของตัวอักษรก็จะไม่สวยงาม นะ งั้นเวลาเขียนต้องใจเย็นๆ ข้อห้ามนะคะในการเขียนตัวอักษร ห้ามเอียงกระดาษเด็ดขาด นะ ข้อห้ามนะ ห้ามเอียงกระดาษเด็ดขาด เพราะถ้าคุณเอียงเมื่อไหร่ เส้นตรงของคุณก็จะไม่ตรงทันที งั้นฝากไว้ด้วยนะคะ เทคนิคนะคะ 1นะตัวอักษรจะต้องมีหัวเท่าๆกัน 2 ช่องไฟนะคะ ช่องไฟระยะห่างของช่องไฟต้องเท่าๆกัน 3 ส่วนของเส้นตรงก็ต้องตรงจริงๆนะ เทคนิคง่ายๆค่ะ จับปากกาให้ตรง นะวางกระดาษให้ขนานกับตัวเอง และใจเย็นๆ แค่นี้นะคะ คุณก็จะได้ตัวอักษร นะที่ตรง เรียบร้อยและสวยงาม ถ้าคุณได้ตัวอักษรที่สวยงามแบบนี้เมื่อคุณวาดประกอบกับภาพไปแล้ว หนังสือเล่มเล็กของคุณจะสวยงามน่าอ่านยิ่งขึ้นค่ะ